สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม ก็นะครับผมกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบสองตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปนะครับก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นองค์นี้กันก่อนเลยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับปีสองสี่หกเก้านะครับผมวัดพระญาติการามพร้อมการประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับท่านใดที่เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการามนะครับปีสองสี่หกเก้านะครับผมนี่นะครับ ลองลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมได้นะครับผมถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมองค์ไหนนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนก็สอบถามมาที่ไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จแตกลายงานะครับผมนี่นะครับเป็นวัดระฆังรุ่นแตกลายงาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จแตกลายงานะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จแตกลายงานะครับผม รายการหมายเลขที่หนึ่งอ่าหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้มีเป็นโค้ดเบิ้ลเลยนะครับผมเป็นโค้ดระฆังเบิ้ลตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จแตกลายงานะครับผมวัดระฆังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับผม สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมรุ่นแตกลายงานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับให้ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เป็นรายการหมายเลขที่ สามแล้วนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับปิดตาพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับ ปิดตานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นฝังตะกรุดเก้าดอกรอบองค์พระแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม เป็นฝังตะกรุดรอบองค์พระแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอักขระอักษรนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขห้าผมขออนุญาตนะครับ นำเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงใบลานครับนี่นะครับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรอบรูปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นองค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ปิดตาจัมโบ้สองเนื้อผงใบลานครับ นี่นะครับมาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรเลยนะครับพี่ๆฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดู เบอร์ๆนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมโทรมาสอบถามนะครับผมทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขหกนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมคู่นี้เลยนะครับผมคู่นี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมหมายเลขที่หกนี้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมเมตตานะครับผมมหาเมตตาบารมีหลวงพ่อเกษมปีสามหกนะครับ คู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นปีสามหกอ๋อสามเจ็ดนะครับพี่ๆเป็นปีสามเจ็ดนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดคู่ให้กับเหรียญโชคดีเหรียญใหญ่นะครับ คู่นี้นะครับผมให้เป็นในราคาหกร้อยห้าสิบนะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมโชคดีหลังหนูนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมคู่นี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับคู่นี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับปีสองหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมองค์นี้นะครับคู่นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อเกษมกันก่อนเลยนะครับผม คู่หมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้จะออกเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆสำหรับเนื้อองค์พระปิดตานะครับผมเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อเกษมปีสองหนึ่งนะครับ ดูนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมสุสานไตรรักษ์นะครับจังหวัดลำปางนะครับ ลาผลภูลทวีนะครับผมครบรอบวันเกิดนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นองค์ที่แบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมก็คือเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้คู่กับเหรียญปิดตาหลวงพ่อเกษมนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับคู่นี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับเหรียญกลมใหญ่นะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตอกโค้ดยันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ ด้านขวาจะเป็นตอกโค้ดหนุมานนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่แปดแล้วนะครับผม นี่นะครับ แบ่งปันให้คู่กันนะครับผมคู่นี้นะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมในหมายเลขที่แปดนะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ในงานผูกพันธสีมานะครับผมวันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับหมายเลขที่เก้านะครับผมเป็นปีพศสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมคู่กันเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ๆอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับของหลวงพ่อแก้วนะครับผมน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วกับหลวง ปู่ไข่นะครับพี่ๆสององค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับองค์แรกนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเป็นหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับผม ดูนะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมนี่นะครับ พระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ นี่นะครับคู่นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมก็จะแบ่งปันให้คู่กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมคู่นี้นะครับเปิดไปในราคาหกร้อยบาทนะครับผมคู่นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม องค์แรกนะครับผมในหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการหมายเลขที่ สิบเอ็ดแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ พิมพ์ตัวทอใหญ่นะครับผมหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ตัวทอหลังหนังสือนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมเป็นปิดตานะครับเอ่อน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆวัดหนังนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหมายเลขที่ สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสามครับผมคู่นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆพี่ๆนะครับผมในราคาห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับนี่นะครับ เป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับเป็นพระผงของขวัญนะครับ องค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมอันนี้จะอยู่ในที่เก็บนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ได้ดูได้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสามนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่ครับอันนี้จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตานี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแล้วก็เป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับคู่นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระหลวงปู่โต๊ะกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมดูนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอักขระอักษรชัดเจนนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับผมรุ่นเมตตานะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่นะครับ อ๋อเป็นของหลวงปู่แย้มนะครับผมองค์นี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ บางองค์ผมก็ไม่ทราบนะครับผมว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับ วัดตะเคียนนะครับพี่ๆหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ คู่เอ่อเอาไปในราคาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับ คู่นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับหมายเลขที่สิบห้าครับเป็นเหรียญพ่อเกษมปีหนึ่งแปดครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอ่อสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับผมสิบแปดนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับสอบถามเข้ามาเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยนะครับผมถัดมาหมายเลขสิบหกครับผมเป็นพระเปิมนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ รายการที่สิบหกนี้นะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเหมือนจะเป็นหลวงพ่อเหลือนะครับผมวัดธรรมมูลนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ วัดธรรมมูลนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับหมายเลขสิบแปดครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผม ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สามร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่ สิบแปดแล้วนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผมจะเป็น พระนะครับสมเด็จนะครับผมเหมือนจะเป็นนาคปรกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นาคปรกพิมพ์สี่เหลี่ยมของแม่ชีบุญเรือนนะครับผมรายการนี้สามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับผม หมายเลขที่สิบเก้านะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับผมด้านหลังจะเป็นประทับตรานะครับลงไปในผิวขององค์พระแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ จอบพ่อเงินองค์นี้นะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่หมุนทิตสีโรนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับนี่นะครับ วัดบ้านจานนะครับผม นี่นะครับอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ ทิตสีโลนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับเป็นเนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผม เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมยิ่งสวยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อเข้าเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่รับชมให้ชอบนะครับผมรับชมให้ถูกใจ หลังจากนั้นจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจไว้นะครับผมแล้วก็พิมพ์เข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระเครื่องทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ